วันนี้ก็มากินร้านเชฟไก่ ร้านเชฟไก่เดอคาเฟ่นะครับ จากปากทางคลอง 11 รังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ 10 กิโลนะครับ ร้านเชฟไก่นะครับ
เชฟไก่
สวัสดีครับเชฟไก่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอดีนะเชฟไก่แนะนำร้านหน่อยครับ แล้วก็สิ่งที่เชฟไก่ทำมาเห็นได้รางวัลเต็มเลย
โอเคครับ ผมก็ชื่อเชฟไก่นะครับ เป็นเจ้าของร้านเชฟไก่เดอะคาเฟ่นะครับ ปกติแล้วทำงานโรงแรมนะครับทำงานโรงแรมมา 28 ปี อยู่ในเครือเซนทาร่าเครือสตาร์วูดจิมทอมสันแล้วก็ศาลาครับ
โอ้
ก็ดูแล3 property แล้วก็เป็นเชฟทีมชาติครับ
อืม
ครับผมก็ถ้วยรางวัลที่ได้มานี้ก็ไปแข่งระดับโลกนะครับ อันนี้จะเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ ได้ถ้วยพระราชทานจากพระราชินีร.9ครับ ก็เหมือนได้รับ
อืม
เออ
ปริญญาเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผมอันนี้ถ้วยพระองค์สมนะครับ
เออ
ได้ชนะเลิศครับ
อุ้ย
แล้วก็อันนี้นะครับก็ได้แชมป์ประเทศไทยนะครับ รายการไทเฟกเวิลด์ฟู้ดแข่ง 5 คลาสได้ 6 ถ้วยครับก็ได้แชมเปี้ยนทั้งหมดแล้วก็
เออ อืม
ได้เป็น Master Award มาอีกที่หนึ่งนะ
อืม
เคยได้แชมป์โลกด้วยนะครับ
เออ
เคยได้แชมป์โลกที่ประเทศลักเซมเบิร์กครับ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่ง
อุ้ย
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ 43 ครับ
43 28
โอ้ดูไม่ถึงเลย
อ๋อ
เกิด 24 ครับ
เก่งมากเก่งมากตบมือ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งเก่งครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเชฟมาเปิดร้านอันนี้
ก็ เปิดร้านที่นี่ได้ 9 เดือนแล้วครับ ปกติอาชีพหลักคือเป็นเจ้าของโรงงานน้ำพริกแกงครับ น้ำพริกแกงตาเชฟไก่นี่นะครับ
อ๋อ
ส่งให้กับผู้ประกอบการตามร้านอาหาร 100 เจ้าครับ
อ๋อ
พอขึ้นที่ 101อะครับ 101 ครับ เป็นเลขที่สวยผมชอบ ผมก็เลยอยากเปิดร้านอาหารตัวเอง
ครับ
ครับ ก็เลยกลายเป็นที่นี่ครับ
อ๋อ อันตรงนี้เป็นที่ของเราเองก็เช่าที่
อืม
เช่าครับ
อยู่ โอเค
ครับผมเช่าทั้งหมด 6 ปีครับนะแต่ว่าก็คิดว่าที่นี่ครับก็จะเป็นเหมือน
สัญญาสัญญา
business model ตัวแรกครับที่เราทำร้านอาหาร ก็ในอนาคตต่อไปก็คงจะมีอีกเยอะครับ
แล้วตอบรับเป็นไหมกระแสตอบรับดีไหม
100%ครับ
ลูกค้ามา
ใช่ครับลูกค้ามาทั้งวันครับเพราะปกติแล้วว่าผมเปิดเป็นคาเฟ่ครับ
โอเค
ก็คือ เริ่มแรกครับเปิดเป็นคาเฟ่ก่อน แล้วพอมา ลูกค้าประมาณสัก 4 เดือนนะครับ ก็เริ่มเป็นคาเฟ่
อืม
and restaurant ครับ นะเป็นคาเฟ่ด้วยมาที่นี่เหมือน
อ๋อ
one stop service ครับ
ครับ
ก็คือมีทั้งอาหารเครื่องดื่ม
อืม
ครับที่โรงงานของผมอ่ะจะมีในส่วนของเรื่องทำพวก product ซอสทุกอย่างครับที่เป็น backup ให้กับลูกค้า
อ๋อซอส
แล้วก็มีพริกแกงของตัวเอง
อ่าพริกแกงนี่สำคัญอยู่
นะ ก็เลยเวลาที่ทำนะครับ เราก็มีสูตรมาตรฐานเหมือนแบรนด์ใหญ่ๆแล้วครับนะเพราะว่าปกติเราก็อยู่ในแบรนด์ใหญ่อยู่แล้วไงครับ
อ๋อ
ครับ
ที่สุดท้ายเนี่ยผมทำให้กับจิมทอมสันแบรนด์ครับ
อ๋อ
ดูแลทุก property ของจิมทอมสันทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
จิมทอมสัน อ๋อ
อืม แล้วโรงงานพริกแกงนี่คือมีมาตั้งแต่
ผมเป็น gen แรกครับ ผมเป็นคนสร้างครับ
เป็นเจนแรกเป็นคนสร้างเองด้วยแล้วโรงงาน
ใช่ครับ
พริกแกง
พริกแกงนี่มีมากี่ปีแล้วนะครับ
โรงงานพริกแกงอยู่ที่ประมาณ 5 ปีครับ คือตอนแรกใช่ไหมครับ พอผมอะทำอาหารฝรั่งมาก่อน
อืม
18 ปี แล้วพอเวลาที่ไปอยู่ไปแข่งตามต่างประเทศอะ
หนู
มักจะได้
เริ่มจำแก้มเรือ
ในส่วนของโจทย์อาหารไทยแล้วอาหารไทยต่างประเทศมันมีมูลค่ามากครับ
ที่ยาง
เราก็เลยทำแบบนี้ครับ
ใครกับ
เราก็เลยแบบว่ากลับมา back to basic แล้วก็มาทำอาหารไทย
เอาเลย
ครับ
ถ้าถามว่าตรงนี้เป็นเมนูที่ มันถูก success มาอยู่แล้วครับ
ครับ โอเค แล้วมีเมนูตัวไหนที่จะแนะนำไหม
เมนูมัสมั่นเลยครับ ตัวมัสมั่นเนื้อที่เราได้แชมป์โลกมา
นี่นะ นี่เหรอ
ใช่ครับ มีทั้งมัสมั่นไก่ทั้งมัสมั่นเนื้อครับแต่ว่าตอนที่ก่อนที่ผมจะทำโรงงานผมทำ
ครับ
make to order ให้กับผู้ประกอบการก่อนครับนะพอมัน success แล้วเริ่มมีลูกค้าเยอะแล้วก็เลยเปิดโรงงานของตัวเอง
อ๋อยินดีด้วยนะครับกับความสำเร็จหลายๆอย่างแล้วก็การเปิดร้านแล้วก็มีลูกค้าตอบสนองดีก็ขอให้ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินอีกแต่เดี๋ยวผมก็จะชิมครั้งแรก
ครับผม ขอบคุณครับ ได้ครับ
วันนี้
ขอบคุณมากๆ
โอเคนะครับเชฟไก่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้ enjoy นะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ปกติเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ
พงศักดิ์
เชฟไก่พงศักดิ์ครับ
โอเค
ชื่อบริษัทชื่อ CKP Interfood ครับ CKP ก็ย่อมาจากเชฟไก่พงศักดิ์นี่แหละครับ
ครับ โอเคโอเคขอบคุณครับ
เชฟไก่พงศักดิ์เชฟหนุ่มอารมณ์ดีนะครับ วันนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้คุยกับเชฟไก่เต็มๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณเชฟที่สละเวลามาคุยกับพวกเรานะครับ แล้วก็ทึ่งมากๆกับรางวัลและก็ประวัติของเชฟนะครับ รวมถึงการเคยได้แชมป์โลกและเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยนะครับ และเดี๋ยวมาลองชิมอาหารของเชฟไก่กัน อาหารไทยโดยฝีมือเชฟนะครับ
นี่ก็ต้มยำปลากระพง
เมื่อก่อนเนี่ยจะชอบ
อันนี้ก็สปาเกตตี้ไส้อั่ว อันนี้อะไร
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง นี่ก็มัสมั่นไก่ที่เชฟเขา recommend นะครับ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะครับ
อะไรมัน
ส่วนสะโพกนะครับ
คอหมู
ชิ้นใหญ่แล้วก็มีมันบดมาอยู่ข้างบนนะครับ
เหมือนนะ อร่อย ตอนนี้ก็เชฟนั่นไงกำลัง
ชิมแล้วนะครับ
เชฟน้อย
ก็เข้มข้น มันบดก็โอเคนะครับเนี่ยมันบด ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ที่มีมันบดด้วยนะครับ
มาเสิร์ฟมาเติม
ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับกับทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้ง
กินเลยกินเยอะไม่อิ่ม
เมนูก็ไม่แพงนะครับ จานหนึ่งก็ 100 กว่าบาท 200 อะไรอย่างนี้นะครับ ราคาปกตินะครับ ถ้าดูตามนี้
เมื่อกี้พระอาจารย์
เนี่ยอย่างทอดมันกุ้ง 179 นี่ก็โอเคนะครับ หมูย่างน้ำตก 169 นะครับ
ลองชิมไป
นี่ก็สปาเกตตี้ไส้อั่วนะครับ
ไข่กะหรี่
ชิมก่อนก็ได้
ก็ประมาณแบบว่า
เนื้อ
ผัดพริกแห้งนะครับ
แล้วก็เป็นมันบด
อร่อย
แบบเมื่อวาน
โอเคใช้ได้ครับ นี่ก็ทอดมันกุ้งนะครับ 5 ชิ้น 179 บาท ถ้าเป็นร้านอื่นนี่ก็บางทีก็ 200 นะครับ อาหารร้านเชฟ
อันนู้นไม่ยัง
จานละไม่ถึง 200 นี่ก็น่าสนใจมากนะครับ นี่ทอดมันกุ้ง เดี๋ยวชิมให้ดู
อันนู้นได้ยังอันนู้นได้ยัง
ตรงนี้ก่อนเหมือนกัน
ขยับขยับนู้นไปทางหมอ
เด้ง
เพราะว่า
เด้งอร่อยใช้ได้ คอหมูย่างนะครับ
มะนาวครับ
ว้าว
อ๋อขอบคุณครับ เยี่ยมเลยนะครับ ราคาก็โอเคด้วยนะครับ
ราคาโอเครสชาติอะครับ
รสชาติใช้ได้เลยครับรสชาติดี
เจ๊ไก่ถ้ากว่าจะเสร็จรับปริญญา
อร่อยอร่อยทุกคนบอกอร่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวนิดนึงเนาะ
ได้ครับ
ร้านปิด3 ทุ่ม
โอเคแต่ครัวอาจจะปิดไม่เป็นไร
ที่นี่ ครับผมที่นี่อะครับมีอาหารนะมีแค่รสชาติเดียวนะครับรสชาติอร่อย
ทีเดียว
กล้วยเชื่อมหรือว่า
ห่อหมกทะเลนะครับ
อร่อย
259นะครับแต่ก็กุ้งตัวใหญ่ด้วยนะครับ
พี่นุ๊กกินยังคะ
ยังเลย
กุ้งใหญ่เลยแหละ2 ตัว ยำตะไคร้
อ๋อ พอดีน้องเขาเรียกว่ากุ้งห้า
น่ากินนะครับ อร่อย หน้าตาสวยงามแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับ
มันจะไปทันไหมเนี่ยถ่ายรูปไม่ใช่ลงเวรใน
และที่สำคัญก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ
ท้องอ๋อ
กี่โมงอ่ะ
ราคาไม่แพงนะครับ
อ่า
ก็มีของหวานด้วยนะครับอะไรเอ่ยอันนี้
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัววันนี้
เออ
อันนี้ไอติมมะพร้าวไข่เค็มคาราเมล
โอเค ผมกลับพยายาม
คาราเมลราดและมีไข่เค็มโรย
ใช่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิมสิ
อืมหอมนะครับ
โอเค บอกมา เป็นไงบ้าง
คือมะพร้าวมันอร่อยอยู่แล้วแล้วก็แบบคาราเมลมันก็หวานส่วนใหญ่มันก็แบบเค็มปลาแรมปลาแรมรวมกันมันก็ดี
ดีนะครับ อันนี้ไอติมมะพร้าวเนาะ
ลองไหม
ใช่
อะไร
รอชิม
อะไรอะไร
มันก็จะเป็น street food นะครับ แต่ก็เป็น street food แบบ restaurant นะครับ อาหารก็นอกจากความสวยงามเนี่ย แล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ราคาสมเหตุสมผลนะครับ ราคาเรียกว่าไม่แพงก็ว่าได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดมาช่วง เช้าๆกลางวันนี่คงจะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ จริงๆร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มครับ
ถึง3 ทุ่ม ก็จะมี
ใช่ครับ ลานตรงด้านนี้เป็น outdoor เดือน
โซนด้านนอกเนี่ยเอาดอก็สวยเลยครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ากลางๆเดือนนะครับจะมีห้องตรงนี้ครับ ยาวอีก18เมตรครับ
เป็นห้องจัดเลี้ยงได้เลย
ด้านนี้ครับ ห้องจัดเลี้ยงเล็กๆครับห้องตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ18เมตรสามารถจัดเลี้ยงได้
อ๋อ ครับ
จุได้ประมาณ60ท่าน ส่วนด้านนี้ก็เป็น outdoor แล้วก็เดี๋ยวในเฟสต่อไปครับเราจะทำห้องเล็กๆตรงนี้เผื่อลูกค้ามาอ่านหนังสืออะไรเงี้ย
อ๋อ ดีครับ
มาบ้านเพื่อนมากกว่าที่นี่
ครับ ก็โอเคเลยนะครับ อาหารรสชาติดีแล้วหน้าตาสวยงามด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ราคานี่ผมว่าโอเคเลย ราคา
ราคาจับต้องได้ทุก
จับต้องได้สมเหตุสมผลแล้วกัน เรียกว่าแบบ
ครับ
ราคา 200-300 บางจานก็ 100 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ได้กินอาหารเชฟด้วย
ใช่ครับ
รสชาติดีอร่อย
เราได้กิน อาหารเชฟระดับโลกครับ
<laughs> ใช่ๆ คือมีการันตีหลายอย่าง
ครับผม ใช่ครับผมก็อยากทำแบบว่าเหมือนกับว่าให้จับต้องได้ครับแล้วให้ทุกคนมากินได้เดือนหนึ่งหลายๆครั้ง
โอ้โห คอนเซปต์นี้ดีมากเลยครับเชฟ
ฮะ
ก็ขอบคุณเชฟอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ผมชิมแล้วหลายอย่างเลยรู้สึกชอบในเมนู
เช่นกันครับ ฮะ ครับ
ทุกอย่างคือทำถึงจริงๆอ่ะเนื้อเด้งจับต้องได้กุ้งก็ตัวใหญ่หรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ กุ้งนี่เราคัดไซส์คือทุกอย่างของที่เนี่ยครับเราคัดไซส์ทั้งหมดอย่างพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ยครับเราใช้ของเมืองกาญ ถ้าเป็นแตงกวาเราใช้ของเพชรบุรี
ครับ
ถ้าเกิดเป็นพวกผักปกติพวกผักคอสพี่เห็นผักคอสหัวจานไหมครับปกติตัวนั้นน่ะจะแพงมากครับเขาจะอยู่ในซีซ่าสลัดแต่ผมเอามาให้ลูกค้าทานหมดฮะ
เห็นครับ ใช่ แบบเป็นผัก
ใช่ครับ
แนมผักแก้มไปเลย
ถูกต้องครับ
แล้วมะเขือเทศคือผมก็จับต้องได้ว่ามันโอเค
ฮะ
ครับ
คือที่นี่เน้นพรีเมียมหมด ขนาดเชฟยังพรีเมียมเลยครับเชฟต้องเลือกทุกอย่างพรีเมียมหมด
ใช่ ต้องระดับโลก แล้วก็ราคาจับต้องได้นี่สำคัญมาก
ใช่ครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะมาทานอีกนะครับ
ได้ครับผม
เชฟไก่
ได้ครับ เชฟไก่พงศักดิ์ครับ
พงศักดิ์นี่นะครับ เชฟไก่ก็เปิด
บัว
ให้เราดู
เราจะบานกลางคืนนะครับ
ฮะ
บัวบานกลางคืนครับที่นี่
แล้วทำไมปิด3 ทุ่มอ่ะ
ครับผม
ปิด3 ทุ่ม
ก็ด้วยคอนเซ็ปต์ของเราอ่ะทีแรกเราก็วางไว้ว่าเรา เป็นคาเฟ่
อืม
ฮะเป็นคาเฟ่ปิด6 โมง
ครับ
ครับแต่ทีเนี้ยเราลูกค้าขอทานดินเนอร์ก็ประมาณ3 ทุ่มแถบนี้ก็เงียบแล้วครับในอนาคตถ้าเกิดมีลูกค้า request มากขึ้นก็อาจจะมี folk song
ครับ
ฮะอาจจะมีดนตรีในสวน
โอเค
โอเค
ที่นี่ส่วนมากจะเป็นต้นไม้โบราณครับมีพวกเสม็ดแดงมีมั่งมี
เออ สวยสวยสวย
เป็นไม้มงคลซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ <chuckles>